ครับก็ตำแหน่งหลักเนี่ยก็คือเป็นฝ่ายเสนาธิการประจำกองทัพภาคที่ 4 นะครับ แล้วก็ได้รับมอบหมาย เป็นผู้อำนวยการกองกิจการมวลชนและสารนิเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภาค 4 นะครับซึ่งรับผิดชอบงานมวลชนทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ นะครับอีกงานหนึ่งที่เป็นงานหลักก็คือเป็นรองเลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 4 ครับรับผิดชอบงานโครงการจิตอาสาพระราชทาน นะครับ แล้วก็งานโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับในตำแหน่งหัวหน้าศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกองทัพภาคที่ 4ครับแล้วก็อีกงานหนึ่งก็คืองานประชาสัมพันธ์นะเป็นหัวหน้าศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 4 ตั้งแต่เด็กก็ โตมาตามที่พ่อแม่ สอนนะครับพ่อแม่อยากให้เป็นอะไรเราก็ เป็นในสิ่งที่เขาท่านอยากให้เป็นนะครับท่านให้เรียนอะไรก็เรียนสิ่งนั้น จนมาถึงช่วงเวลาที่ จะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้พ่อก็บอกเอาไปสอบเข้าเรียนเตรียมทหาร ครับก็ไปสอบครับผลสอบมาคือสอบติด ครับสิ่งที่มองคิดได้ก็คือว่าที่เรามีได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราเชื่อพ่อเชื่อแม่ ครับเชื่อในสิ่งท่านสอนแล้วก็สิ่งที่ท่านให้เราปฏิบัติ ถ้าเราไม่เชื่อเขาในวันนั้นก็อาจจะไม่มีเราเหมือน แม่ จะสอนกับพ่อเนี่ยจะสอนตลอดว่า กลับมาจากโรงเรียนเนี่ยนะต้องอาบน้ำ เปลี่ยนชุดนะครับแล้วก็ กินข้าวแล้วก็ทำการบ้าน แล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็นอน จะมีเวลาแค่ช่วง เบรกก็คือหลังข่าวให้ดูการ์ตูนดูละครบ้างเล็กน้อยแล้วก็ถึงเวลา 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยคือให้นอนแล้วนะครับเรามีวินัยตั้งแต่เล็กครับทั้งการมีวินัยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ผมก็เลยได้อะไรที่ติดตัวมาในการที่จะใช้ชีวิตทั้งเรื่องของการเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็วินัยในการบัตรตน ผมไม่แน่ใจว่าให้อะไรได้บ้างแต่สิ่งที่ผมทำก็คืออยากจะ แสดงความเป็นต้นแบบให้ ใครหลายๆคนนะบางทีเราอาจจะเป็นต้นแบบของใครก็ได้แต่อาจจะไม่เป็นต้นแบบของใครก็ได้ ก็ขึ้นอยู่ว่าเขาเห็นเราเป็นโมเดลมากน้อยแค่ไหนเพราะสิ่งที่เราทำมันอาจจะยากหรือง่ายแล้วแต่คนมุมมองเราไม่สามารถบังคับเขาได้ ผมก็เลยบอกกับชาวบ้านว่าตรงไหนที่มีฝายชีวิต เดี๋ยวผมจะเอาทหารไปช่วยทุกที่ปี 58 ปี 59 เราขยายนะครับจากนคร จากภาคใต้ไปสู่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับจนชาวบ้านก็เรียก เป็นว่าผู้พันฝายมีชีวิต
ความจริงจากฟ้า คิดไว้ให้โลกสวยงามแต่ส่วนผู้ฟ้าได้โดนกัดกร่อนมันยังสั่งและสอนให้มีชีวิตยอมรับกับความผันแปร อาจเคยแพ้และต้องเจ็บปวดมีรอยความผิดหวังและคราบน้ำตา มันยังสั่งสอนหัวใจ
ผมไม่แน่ใจว่าให้อะไรได้บ้างแต่สิ่งที่ผมทำก็คืออยากจะ แสดงความเป็นต้นแบบให้ ใครหลาย ๆ คนนะบางทีเราอาจจะเป็นต้นแบบของใครก็ได้ และไม่เป็นต้นแบบของใครก็ได้ ก็ขึ้นอยู่ว่าเขาเห็นเราเป็นโมเดลมากน้อยแค่ไหนเพราะสิ่งที่เราทำมันอาจจะยากหรือง่าย แล้วแต่คนมุมมองเราไม่สามารถบังคับเขาได้
มันคือความจริงใจ